ถึงร้านแล้วก็ต้องกินนะคะ โอ้ คาเฟ่เรานะคะ ถึงแล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราก็ต้องกินข้าวแช่ต่อนะคะ อร่อยที่สุดแล้วนะคะ เจ้านี้ไม่มากินไม่ได้นะคะ ต้องแวะ ช่วงร้อนๆแบบนี้นี่ ช่วยให้เราสดชื่นได้เลยนะคะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ข้าวแช่ เย็นเย็น ดับร้อนหน่อยนะคะ เดินไปก็ร้อนละ ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองเพชรนะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ ข้าวแช่อร่อยเนาะ แบบเย็นสดชื่นนะคะ เราต้องสั่งแค่ถ้วยเดียวเพราะว่าโปรแกรมกินเราเนี่ย เต็มคิวนะคะ โอเค ชิลๆนะคะ อย่าลืมแวะกินนะคะ จะมีป้ายบอกเลย ข้าวแช่แม่อ่อน 0894101969 นะคะ ข้างล่างนี่พนักงานขายแน่ๆเลยเมียว ไปต่อนะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ กินแล้วสดชื่นมาก หายร้อนเลยนะคะ จากที่เมื่อกี้ร้อนๆมา ข้าวแช่ แม่อ่อนตลาดริมน้ำเพชรบุรีนะคะ สวยมาก มุมนี้ก็มี รูปภาพนะคะ ของ ชุมชนตรงนี้เลยนะคะ สวยจะเข้ามาในตรอกนี้ก็คือบ้านตั้งสวัสดิรัตน์นะคะ บ้านเรียนรู้ชุมชนตลาดริมน้ำ ชุมชนตลาดริมน้ำเพชรบุรีเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีผู้คนอาศัยและทำการค้ามาอย่างยาวนาน มีอาณาบริเวณอยู่ติดริมแม่น้ำเพชรบุรีฝั่งทิศตะวันออก บ้านเรือนชุมชนตลาดริมน้ำสมัยยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ยังเป็นเรือนไม้หลังคามุงจากเรียงต่อกันตลอดแนวถนนพาณิชย์เจริญทั้งสองฝั่ง สมัยนั้นชาวจีนจากประเทศจีนล่องเรือสำเภาเข้ามาค้าขายสินค้าและอพยพมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย รวมถึงเมืองเพชรบุรีด้วย ชาวจีนมีความถนัดด้านการค้าขาย และนิยมสร้างที่พักอาศัยเป็นห้องแถวจำหน่ายสินค้าภายในร้าน โอ้โห มีประวัติให้อ่านเลยนะคะ นี่ เดินมาถึงข้าวแช่แม่ออนนะคะ ก็จะเป็นตลาดสดเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้มีเพลงฟังด้วย มีก๋วยจั๊บตลาดริมน้ำนะคะ รักพ่อต้องพอเพียงชุมชนตลาดทรัพย์สินริมน้ำ รักพ่อพ่ออยู่ในใจของเราเสมอ ขอพระองค์ทรงพระเจริญชุมชนตลาดทรัพย์สินริมน้ำร่วมใจคุ้งเลยโหน้ำลายหกเลยนะคะ อยากกินกับข้าวเหนียวเลย <laughs> ใช่ หาไปนะคะ สืบสานเกษตรไทย ข้าวที่จำหน่ายอยู่นี่เราหุงกับ เตาถ่านเลยนะคะ หอมมากนะคะ ขายถุงเท่าไหร่คะเนี่ย ถุงละ5 บาท ดูสิ กินกับเตาถ่านเลยนะ หอมหอมอ่ะ มีปลาย่างด้วยน้ำลายไหล หลังจากเรา เห็น หุงข้าวกับเตาถ่านนะคะ แล้วก็จำหน่ายขาย มุมนี้ก็น่ารักดูสิ มีบอดี้น้องอยู่ในนั้นด้วย ฝั่งตรงข้ามเราเชง <laughs> มีแมวเยอะแยะไปหมด มีหมาด้วยนะคะ ตามุตามิตามุตามิ เมียว เมียวเมียว อันนี้หมา โอ้โห ปลาคราฟนะคะ สวยมากเป็นภาพใหญ่เลยนะคะ เช็คอินกันให้ตายไปข้างนะคะ สายชิคสายคูลแนะนำเลยค่ะ อำเภอเมืองเลยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่กินที่นอนราคาประหยัดด้วยนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เอง100 กว่าโล เดินผ่านมานะคะอ้าวสวัสดีครับ ใครคะเนี่ย
นี่อันนี้คุณท่าน
คุณท่านนะคะ บ้านคุณท่านแมว
แมว นี่บ้านคุณท่านเดี๋ยวจะพาเข้าไป
แพท เฟน
เพชรเฟนนะครับวันนี้ เนี่ยพาเข้าไป
เปิดประตูไปหาคุณท่าน เอ้า เอ้า คุณท่าน สรุปคือขอดูหน่อยสิ
อ้าว เป็นกำแพง
ตรงนี้จะเงียบๆหน่อยนะคะ ไม่ได้มีตลาดอะไร กราฟฟิตี้ก็จะใหญ่ๆเลย มังกรตะลุ่งตุ้งเช เอ๊ะ เขาบอกมังกรจะหน้าเหมือนเหมียว อยู่ตรงไหนนะ ปิ๊งปิ๊ง มังกรเหมียวอยู่ตรงไหนนะ นี่ไง แมวเมียว แมวเมียวเล่นหางมังกร เมียว เหมียวต้องมีนะคะ เหมียวต้องมา
แมวลอกแก้ว
ฮะ
แมวลอกแก้ว
อ้าวเหรอ
ลอกแก้วสิงโต
โอ้โห ทาสแมวใจละลาย ไหนลูกเราอะ
นี่
เฮ้ย เหมือนจริงๆด้วยอะ
หนีมาเชื่อสิงโตอยู่นี่
หน้าดื้อๆแบบนี้เลย น่ารัก คิดถึงลูกขึ้นมาทันที เดินต่อตรงนี้ เราจะเห็นน้องหมา น้องหมา น้องหมาน่ารัก สิงโตน้องหมานะคะ ตรงนี้ก็จะมาสุดทาง แต่ว่ามีม้านั่งให้ตลอดนะคะ แล้วก็ เป็นภาพที่เราจะต้องมาให้ถึงนะคะ ชุมชนซอยตลาดริมน้ำ เราก็มาสุดตรงนี้เลย หรือว่าจะเริ่มจากตรงนี้ ไปที่อีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ตรอกตลาดริมน้ำ ตรอกตลาดริมแม่น้ำเพชรบุรี ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ย่านตลาดเก่าเมืองเพชร โอ้ มะนาวนี่ชอบมากเลยนะคะ ระยะทางไม่ไกลแต่ว่าตึงใจสุดๆเลย ใครมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองเพชรบุรีมาเดินเล่นเฉยๆก็ได้ แต่ที่แน่ๆ ข้าวแช่นะคะ อร่อยมาก แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เจนี่อีกนะคะ ที่รอทุกคนอยู่ ยังมีอีกหลายเจ้า แต่ว่าวันนี้มะนาวกินไหวแค่2นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ ก็เป็นตลาดริมน้ำ ตลาดเก่าริมน้ำ สวยจังเลย